เฮ้ย
เออเป็นด่านบ้าง
ด่านนี้ พี่เจ้คนนี้ทำอะไรได้วะ
น่าจะ
พจมานเปียเดียวเนี่ย เดดบายควรจะโดนแขวนแล้วเจ็บแบบนี้เนาะไม่ใช่แบบแอ๊ะแล้วก็ดิ้นแล้วก็ปล่อยตัวแบบฟิบ
ร้องเพลงสิ
จะร้องเลยเหรอ
เก็บเลือด ฝ่ายเก็บเลือด
เสียงไฟฟ้าช็อตอะไรด้านขวาวะ หูขวาได้ยิน เอ๊ะเขาเปิดไฟฟ้าไปที่ประตูแล้วประตูปิดอยู่ เฮ้ยอะไรดุกดิก อ๋อนั่นคือนัดเนาะ
คนยังไม่ออกกันเลย
เผื่อไงเผื่อ มาบ่อยมาเร็วเหลือเกิน เนี่ย <laughs> โคตรเร็วเลย <laughs> ทำไมเร็วจังวะ ลองแล้วลองแล้ว
โอ้อยู่ใกล้ๆเอง อ้าว ใครวะ
เอา เฮ้ยมีคนโดนอึกอักอยู่ข้างล่างแถวๆเนี้ย เอ้าทำไมมันไม่ได้วะ
ต้องบอก
ปิดให้หน่อยขอบคุณครับ ตั้งแท็บไว้ให้ อีกแท็บหนึ่งอีกแท็บหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ อีกแท็บหนึ่งจะอยู่ในรั้วไก่ ทางลงน่าจะอยู่อีกทางหนึ่ง ชิดเค
ครับ
สามแท็บเรียบร้อย ควรทำอะไรต่อ
For always is always forever. One.
เดี๋ยวร้องเพลงแล้วเขาจะหลุดไหมวะ <laughs> สังเกตทุกรอบเลยเนี่ย ร้องเพลงปุ๊บเขาหลุดปั๊บเนี่ย
<laughs>
เอ้า โอเคเอาแค่นี้ก่อนละกันนะเกมปลานะ ตกใจ
อะไร
มันขึ้นมากันหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้อะเติมเลือดกัน
Oh, that's good. Good, ain't it? There, there. It's all right, Grandpa.
เฮ้ยได้ยินเสียงใครวิ่ง ใช่ใช่ใช่เสียงคน เดี๋ยวเจอคนละ เออ เออเออ
อ๋อนี่ไง เห็นละ
วิ่งยาวจังวะ
When you see the children, kisses on their head, if you dare to.
โอ้ <laughs> มาสตันเขาล่วงเลยว่ะ อี ก็วิ่งสิ โมโหอยู่นั่น ผมแม่งสตันเขาล่วงเลยอ่ะ เอฟ โอ้ยปวดมือปวดมือปวดมือโอ้ย เอาอีก เออ เฉือนขาเฉือนขาตายไปแล้วหนึ่งตัวตัวสตันนะ ปลุกความโรคจิตในตัวคุณ
โอ้อยู่ข้างนอกโอเค
ปู่อยู่ข้างบน ปู่อยู่ฝั่งนู้นหาทางออกดิ ล็อกได้ไหมล็อกโอเค ปู่อยู่ไหนครับ
โอเคเสร็จละ
เฮ้ย อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
มันชัดนะจ๊ะหนู
ปื๊ด เฮ้ยอยู่ข้างนอกว่ะ เออเออเออ <laughs> มาอะไรกันเต็มเลย <laughs> ฮะมาทำอะไรกัน ทำอะไร <laughs> เหลือหนึ่ง เต็มไปหมดเลยอะคนอะ อ๋อ แต่เขาลองไปดูใต้ดินซิประตูทางออกใต้ดินอีกทางหนึ่งอะ แกงปลาฮังกี้อะแก อยู่บ่อยนะ อยู่กับไก่อะเขาอะ
อะไรวะ
พี่ปู่ยังไม่ร้องเลยอะ อ้าวออกไปตอนไหนวะ
เฮ้ย หนีไป
คือด่านเมื่อกี้แต่มืด เขาอยากรู้ว่าไอ้ปู่เนี่ยมันอายุประมาณ170แล้วอะ ใช่ไหม มันคือคนหรือมันคือผี
อุ้ย อีตัวนี้เล่นบ่อยนะได้ชุดมา
<laughs> เห็นชุดนี้แบบในเดดบายแล้วเขาขำว่ะ
<laughs> ก็ชุดไปบ้าน อีตัวนี้น่าจะเป็นสกินวีเจียนได้เลย
<laughs>
หรือจะเป็น อะไรดี ตัวตลกอ่ะ
ตัวตลกมั้ง
มันปล่อยผงพิษอ่ะ
อารมณ์ดีนะ
หรือแกจ้าเลย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียง
เสียง ปล่อยไฟฟ้าไปที่ประตูเมื่อกี้
จกเงินให้ปู่กินครับ
โอ๊ยประตูโอ้ หนีประตูเวนนี่
ทางเข้าบ้านอีกโอ้โห
เฮ้ยมี โอ้ โคตรเร็ว
อุ้ยข้างล่างโอเค โอ้โหมึงอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ฝั่งไหน
เหมือนเซอร์ไปวิ่งให้แบบดังๆปู่ตื่นอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ อ๋อเขานึกว่าขึ้นมาแล้วก็ดังเลย
อ่าใช่ น่าจะแบบทำอะไรเสียงดัง
อืม คิดถึงเกมนี้ตอนเล่นตาแรกแล้วแบบเจอเวลศูนย์ทุกคนหมดอะแล้วแบบ
Is on their
เพลินเว้ย
dare to look at them. Soon you will be dead.
นั่นแน่ โอ้โหอยู่กันพร้อมหน้า
นี่อยู่ข้างล่างกันเหรอ
อยู่ข้างล่าง
โอเคเขาหาทางเข้าก่อน
You poor little thing. <laughs> Oh,
ทางเข้าอยู่ไหนวะ
อุ้ยมันขึ้นไปแล้ว
ขึ้นฝั่งไหนวะ เฮ้ย ใช่ประตูฝั่งนี้โดนเปิดแล้ว
มันขึ้นไปตรงนี้เนี่ยประตูเลยอะที่มันขึ้นไปบันไดอะ บันไดบันไดลิงอะ
บันไดลิงอยู่ไหนวะ
ไปเติมเลือดก่อน
ทำไมเขาหาไม่เจอวะเขาเอา perk เรืองแสงคนตอนบันไดลิงมานะเนี่ย
มาและค่ะปู่ขา
เดี๋ยวเขาดักตรงนี้ให้นะ
มาเติมเลือดกัน
เมื่อกี้เขาเห็นคนเรืองแสงที่ปู่อะ
you, Grandpa.
เร็วๆๆๆแหมอยู่ในพุ่มไม้อยู่ในพุ่มไม้
ไหนวะ
เอ้า หลุดเหรอเออหรือว่าหลุด
วิเด้งเมื่อกี้เด้ง
หนูเห็นไหมคะหนูเห็นนะคะ
เล่นไหนเหรอวะ
ก็ไหนวะ มันก็อยู่ในพุ่มเนี่ย นั่นแน่เห็นแล้ว ฉันเห็นเธอฉันเห็นแล้ว
ไปทางไหนวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The sea clear.
โคตรมืด
Oh, sugar.
นัดดูนะ
ตาย
ตายสองศพต่อกันแล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย ปาดคอไปอีกหนึ่ง
อ่าทำแทงให้
<laughs> ปังเวอร์สองศพติดกันเลยอะ <laughs> ตีสี่เหรอตีสี่เหรอ เฮ้ยแต่เขาดูมีการวางแผนในการฆ่าคนเอ้ยไม่ใช่มีการแบบว่าวางแผนในการทำ ภารกิจให้ออกจากด่านให้ได้เนาะตีคนอื่นอะ แต่ถ้าเกิดเป็นตี้เราล่ะ <laughs> กรีดอย่างดิ
นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่เห็นแบบนึง
เห็นแล้ว
ใช่ป่ะอยู่ตรงใต้ปู่เนี่ยแถวๆนี้แหละ เห็นจะมีใครติดแท็บอะไรเขาเลยวะ ทำอะไร
วางแถบตรงกระดูก
เอามันพังเหรอเมื่อกี้
ปิดให้หน่อย
เฮ้ย เฮ้ยคนอยู่ข้างบน มันฆ่าแกนปลาไปแล้ว เอ้านั่งทำไมวะ
ล็อกไว้ก่อน ฆ่าไปยัง
มันฆ่าไปแล้วขึ้นกากบาทหมดเลย
ยัง เอาอีฟกินอะไรเนี่ย
เจอแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้แม่งยืนข้างกันเป็นเพื่อนเลยอะ อุ้ยต่อตาม เอ้ยชนเลยแช
เก็บตรงนี้กัน
พี่มันไปไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันไปไหนวะมันวิ่งมาตรงนี้แหละแต่เขาไม่เห็นมันแล้วอะ
มันก็เติมได้เนี่ย
ผู้ชายคนนึงผู้ชายมันวิ่งมาตรงนี้คนนึง
ไหนวะ
ไม่รู้อะเมื่อกี้มันวิ่งมาอยู่ ลงล่างเปล่าวะ ดูที่มันเปิดประตูเปล่าไม่ใช่นี่ประตูก็ไม่ได้เปิด เมื่อกี้เลเทอร์เฟสน่าจะไม่เห็นมั้งเพราะว่าเติมเลือดอยู่ใช่ป่ะ ดูดิ มันนั่งว่ะ
ไหนอะ
มันเข้ามาในบ้านนี่แหละวิ่งสวนน่าจะสวนหลังเลเทอร์เฟสไปอ่ะเมื่อกี้ นี่อยู่กับเขา เดี๋ยวเขาตีให้
ไหนทีดิ
เร็วดิโอ้โหบัดเอ้ยมันยังไม่ลงท่อว่ะ
หลวงพ่อดักอยู่ข้างล่าง
ยังอยู่ข้างบนอยู่ ปั๊บเออ เห็นปะ ลงล่างลงล่าง ลงไหมลงไหม เฮ้ยลงล่างลงล่างเห็นปะ อืม ปั๊บปั๊บ <laughs> มึงติดแถบกูจ้ะ ทำไงต่อครับ
เอ้ามันอยู่นี่ จะหนีไปไหน
อันนี้ตายแล้วนี่
ทำไงวะ
ไหนวะ เติมเลือดให้ลุงก่อน
อันนั้นแน่อันแน่ เห็นนะเห็นนะ นี่เน่
อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อข้างล่างโอเค จ๊ะปั๊บ <laughs> ดัก <laughs> เออเนี่ยจุดรวมญาติจุดรวมญาติ <laughs> ดูชุด
ปาดหน้าเค้ก อุตส่าห์เจอ